ก็มาเยี่ยมเยียนกันอีก ขอบคุณท่านคุณช้างแล้วก็คุณมุกครับสวัสดีครับ
ได้ความยินดีครับ สวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ดำดำ
ปลาน้อยเคยก็ มีสักไก่
แสดงว่าเป็นซูโม่เก่าแล้วเนี่ย ปั้มปลาเนี่ย
แก้มันไม่ได้เลยไม่ตัวเมีย
โหรู้เลยนะหลุดดิ หลังเนี้ยม้วนหัวเขาแล้วนะ
นี่ของเฮียสิชัย เอาสิไปสิไปได้
ซามูไรพเนจรวะเนี่ย
ดื้อนะ
มันแม่นวะเดี๋ยวเนี่ย รู้สึกไม่ค่อยแม่นเลยนะพี่อ่ะ ไม่แม่น
เอ้าอยากแม่นใช่ไหม เดี๋ยวปล่อยเข้าไป
งูใหญ่เบิ่มเลยอ่ะ
เอาแม่นไหม ให้เองบอกไม่แม่น ไปไหน ไปไหนไปไหนหมุน เป็นการล็อก
ตัว
อย่างนี้ผันเล่นสงกรานต์ว่ะนี่แน่ จิฉามาเปลี่ยนกันก็ได้
ไม่มีเงี้ยงยักษ์อะไรเหมือนปลาดุกปลาช่อน
แล้วครับ อย่าให้เข้ากางเกงนะ
กัดสูญพันธุ์แล้ว กำลังจิ๋วเลย
เห็นไหม ที่นั่งกับบ่อน้ำ ตรงนี้เปียก
เอ๊ะไม่มีภาคเลยพี่
ตอนนี้เรากำลังจะย้ายปลาพี่
ย้ายไปตรงนี้
ย้ายปลาไปอีกที่หนึ่งประมาณ 4-5 โล
ตามไปดูนะครับ
ครับเดี๋ยวตามไปดูพี่ แล้วเจอกัน
ตั้งราคาขึ้นไปเลยครับท่าน
บ้างครับเฮียชัยกับ การมาดูการลากปลาวันนี้
เรียกว่าไม่เสียเที่ยวครับ คุ้มค่าที่ได้มา เพราะว่าได้มาเห็นอะไรอีกหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างสำหรับคนเลี้ยงปลาที่เรายังไม่เคยรู้
ครับ
ไม่เคยเห็นนะว่าเป็นประโยชน์นะครับ
ครับ
อย่างยิ่งเลยฮะ
ครับ นี่ก็เป็นครั้งแรกผมเหมือนกันที่ได้มาร่วมงานลากปลาของเขาในวันนี้ ก็เท่าที่สังเกตดูนะครับ ปลาที่ขึ้นมาเนี่ยจะสมบูรณ์แข็งแรง อาจจะมีแผลบ้าง ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่า บ่อเขาเป็นลักษณะของหิน อาจจะมีการเป็นแผลนิดๆหน่อยๆนี่ก็เป็นเรื่องปกติ แต่ว่าถึงคุณภาพของโครงสร้างสีโอ้เราเห็นได้ชัดเลยนะว่า
ครับ ทั้งหุ่นทั้งสี ครับ สุดยอดครับพี่
ดีจริงๆ ยอดจริงๆไม่เสียเที่ยวไม่เสียเที่ยว
นะไม่เสียเที่ยวคุ้มค่าจริง ๆ นะครับ คิดว่างานลากปลาปีหน้าๆเนี่ย ปีครั้งต่อๆไปเนี่ยคงพลาดไม่ได้
ถ้าเราจำปลาพวกนี้ไว้ว่า หุ่นเขาโครงสร้างแบบเนี้ยเดี๋ยวปีหน้าเราก็จะมาดูว่า
ปีหน้ามาดูกันใหม่
โครงสร้างเขาจะไปกันได้ขนาดไหนอีก
ใช่ครับ หลังจากได้สนุกสนานกันมาทั้งวันนะครับ ได้ชมภาพปลาสวยๆนะครับ แล้วก็ได้ทั้งสาระความรู้จากการที่เราได้มาดูงานลากปลาที่ไร่อุสาวดีในครั้งนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ให้โอกาสได้เรามาเยี่ยมชมนะครับ และได้เก็บข้อมูลดีๆนำไปฝากท่านผู้ชม รวมถึงแขกพิเศษของเรานะครับ คือพี่ติ๊กแห่งค่อยไทยที่ได้มาเป็นพิธีกรรับเชิญในวันนี้นะครับ
ครับก็เป็นเกียรติยิ่งนะครับที่ได้รับเชิญเป็นพิธีกรรับเชิญ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆพี่ๆที่รับชม VTD ชุดนี้ที่เราทำขึ้นมาเนี่ยจะได้รับสาระความรู้ เอาไปใช้เอาไปเลี้ยงหรือให้ความเพลิดเพลินนะครับส่วนครั้งหน้าถ้ามีอะไรดีๆเกี่ยวกับวงการปลาคาร์ฟ
ครับ
ต่อไปเนี่ยเราก็จะไปถ่ายทำและนำสาระความรู้นั้นมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันต่อไปนะฮะ
ครับ
สุดท้ายก็ขอขอบคุณเฮียชัยณที่นี้นะครับ
ครับก็ขอบคุณพี่ติ๊กมากครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านด้วยครับครับสวัสดีครับ
ครับแล้วขอบคุณ
さよならは誰に言う。さよならは悲しみに、雨の降る日を待って、さらば涙とよ。頬を濡らす涙は誰にも見せない。こらえきれぬ時には小雨に流そう。寂しさも悲しさも行くたびか出会うだろう。だけどそんな時でもさらば涙とよ。青春の勲章はくじけない心だと知った今日であるなら、さらば涙とよ。まぶた晴らす涙もこぼしちゃいけない。こらえきれぬ時にはまつげにためよう。恋のため愛のため、まっすぐに生きるため、泣けることもあるけど、さらば涙とよ。